แล้วมึงก็ต้องรอดิมึงรอมึงรอมึงช้มึงช้าทำมึงช้าช้าบีข้าวแค่จานเดียวนี่แดดเป็นชวงล้มั้งเดี๋ยวอีกอุเดี๋ยวอชูบดีกว่าอุ้ย่ปเอฟปชบไชูบเอไชุบป

นี่นะอีกตัวเจ้ตุ๊ปุ๊โอ้ย